เออมาเด้อ
สัตว์ประหลาดตัวนี้มันยังไงวะ
เฮ้ยเอ้ยแหลก
โอ้ยสัตว์ประหลาด อย่าใบกูดิ ใส่แม่ง ไม่เดี๋ยวกูจะตายเออได้เว้ย
เล่นดิเล่นดิ มา
ไม่มีใครลงไปช่วยเออสวย
บ้า นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
เด็กๆไปน้อง
ตอนนี้ป้อมเราแห่ไปแล้วสองป้อมแล้ว
นี่สัตว์ รอเพื่อนกูเกิดก่อน
เดี๋ยวรอพีเดเกิดก่อนเนี่ยกูให้แม่งโคตรดันบ้านไอ้เหี้ย
รอเพื่อนกูเกิดก่อนนะ
<laughs> มันกดกูมากใช่ไหมต้นเกม ไอ้หนูเน่า แม่ง
พี่เอาพี่
แต่กูไม่เข้าใจว่ามันเอาซูคิแบตมาทำไมวะ
ดีดีไปได้
กูยังงงอยู่เลย <laughs> มันหลับผีปอบเหรอเวลาเวลาเวลามันจะขึ้นบ้านหลับไปก่อน
ช่วยหน่อยดิช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ คนหรือขี้กันวะ
มาแล้วเพื่อน กูจะมาสตันตายตาย เพื่อนไม่น่ารอดแล้วพี่เดกู
พี่กันตาย
แครี่กูตายกูไป
ไปแล้วไอ้เหี้ย ได้กันเวทว่ะออกกันเวทใหญ่อะจะออกกันเวทใหญ่ บรูฟอโกแล้วอะไรมันจะเต็มเลยใหญ่ใครมาทำอะไร กูไปฟาร์มก่อนดีกว่าวะ มันคงไม่สนใจกูหรอกมั้งมันน่าจะเล่นยากล่างยาว พา พี เค ดีกว่า
กูไปแล้ว
บอล่างเบบ้าไปไหนอะ
กูไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ย เอาเอา พี เค ก่อนไง มันต้องเอาล่างยาวแน่เลยต้องรีบเอา พี เค
เอ้ป้อมแตกไงเนี่ย มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย
ทัพสวรรค์ทลายป้อมนรกแตกแล้ว
หา พี เค เลยดีกว่า
เฮ้ยมาหน่อยดิเฮ้ย
เอา
กูกูตามมึงสองคนเนี่ย
หางเฮียเลยวะ
เฮ้ยมันด่า
อ้าวอ้าวกูก็อยู่กับมึงอยู่กับมึง
กลางกลาง
ไอ้สัส มึงวิ่งตามตูดอยู่มึงไอ้เหี้ย
มันนึกว่ากูพูดหรือเปล่า กูจะได้แล้วกูจะได้ พี เค แล้ว
ไอ้เหี้ยจะดี
นาดอะไร แค่ร้อยสองสามสองสามร้อย พี เค พี เค แค่นี้ก่อนละ
แม่มันจะหอมฉุย
Nobody likes a bug.
โอ้ยบ้านกูเหี้ยเอ้ย
กูลงนะ ได้ปะ
จบเถอะ
Nobody likes a bully.
มาร้อยเดียวเว้ย หลับมันได้ไหม
ไอ้เหี้ยชุบเฉย
เออ ตีแม่งเลย
ทัพสวรรค์ทลายป้อมนรกแตกแล้ว
โอ้แม่งบ้านแหกหมดละ
ไม่ต้องมีแต่ตัวมีแต่ตัวกระจาย
มากูได้ พี เค แล้ว น่าจะง่ายขึ้นมานิดหน่อยแล้ว พี เค กูอยู่ไหนเนี่ย ปรับสดุล โอเค พวกกูไม่ต้องซื้อวาร์ปแล้วมั้งแม่งบ้านกูหายหมดแล้วเนี่ย
เอาดิมาดิ
เออ จะได้เวลาของเราแล้วเว้ย
เก็บแม่งทีละตัวไอ้เหี้ยง่ายดี
โอ้โหไอ้เหี้ยเมนูแล้ว มาหน่อยมาหน่อยมาได้ปะ
กูไม่มีอันติว่ะกูดันกลางแล้วกันนะ
พี่บอกตรงๆนิ่มขนาดนี้นี่มันคนหรือขี้กันวะ โถ่เอ้ยนึกว่าเล่นกับคนที่ไหนได้เล่นกับหมู
แล้วมันเอาตัวอื่นมาแทนไซคูบัสได้มันน่าจะไหว
เหี้ยหนูชิ้นแรกเลยสัตว์
แล้วผีปอบแม่งมันโหดแน่ มันก็แรงอยู่นะผีปอบ
เลยมันเอาตัวกว่าฟาร์มไอ้เหี้ยมันเอาแค่เรื่องตัว
ไอพีเดก็พอทนอยู่นะเออแต่แม่งเอาตัวหลับมาอีกแม่ง
สิ่งก่อสร้างของพวกเองโดนตีอยู่ ทัพสวรรค์ทลายป้อมนรกแตกแล
โอ้ยจะติด้
ว
เข้าไปทำไมวะ
Nobody likes a bully. Sweet dreams.
เข้าไปทำไมวะเมื่อกี้
โอ้ยเหี้ยเน็ตกาก
โอเคอะ รอด
Mm.
ไม่น่าเข้า
กูมันไปจับเหี้ย อ้าว
Nobody likes a bully.
ชิบหายแล้ว
อยู่ไปไล่มันตายหมดแล้วมึง
เอาดิใหญ่มันรอดให้
หลับมันดิตัวหลับเออ
Onslaught.
ตัวหลับก็ไม่ปลดหนูให้เลยเฮีย
Carnelian strength.
ตายเองนะแม่วิ่งไล่เขางั้นนะ
วิ่งเร็วจังวะ
เอ้า
เหี้ย
อ๋อ
ก็วิ่งไล่เขาจะตายแล้วโอ้ กลัว
กูอยากจะเชื่อไอ้เหี้ย
กลัวหมดหวังแล้วอีก หมดหวังแล้วพีเดกู
Fools always choose the hard way. None shall pass. If you want trouble, you found it.
อืม
Now to knock some sense into you. Fools always choose the
กูจะเอา มาแก้มือซะหน่อย ที่ได้ชนะ
Show me the way. None shall pass.
ที่เราจะเรียน
Undoubtedly.
คอนตันไม่ได้สักที
จะได้ไงไม่รู้จะตายแล้ว
ขอคลิป
เดี๋ยวมาปล่อยมาอีกแล้ว ผีปอบมา
มันได้ต่ำกดลูกกันแล้วไอ้เหี้ยรวยจังวะ
ออกอะไรก่อนเดี๋ยวออกจ่อเวทดีมันดาเมจ
เหี้ยเล่นไม่ได้เน็ตแม่งกากอะไรเหี้ย
อ๋อโทษเน็ตละ
อะไรอ่ะ มึงก็ต้องโทษตัวมึงมึงเอามาเนี่ย
ออกจอเวทก่อนเลยกู
Show me the way.
คิวก็ไม่ได้หางนะ มีปอกคิวได้คนเดียว
เล่นไม่ได้สัตว์กูคอนตันไม่มีเหี้ย ไม่ได้คลิปสักทีเหี้ย มันไม่ได้ของเว้ย
Undoubtedly.
จะได้ยังไงล่ะมึงดูเขาดันบ้านอย่างเดียวมึงเอาตัวฟาร์ม
Show me the way.
ผีก็ดันล่างอีกโอ้
Nobody
โอ้ปล่อยคลิปให้กูตัวหนึ่งก็ได้เฮียจะได้คอนตันแล้ว
โดนตีอยู่
กูเข้าไม่ได้
เหี้ยมึงก็ไปเอาดิไม่เคลียร์คี
มันกดกันเวทแล้วว่าข้างล่างแล้ว
ไปเคลียร์ดิ
Undoubtedly.
ทัพสวรรค์ทลายป้อมนรกแตกแล้ว ทัพสวรรค์ทลายป้อมนรกแตกแล้ว
จะเข้าแล้ว
ได้ปะเล่นได้ปะกูมา
Nobody
โคตรใส่วุฒเลยเหรอวะ
สิ่งก่อสร้างของพวกเองโดนตีอยู่
มาด้วยเฮ้ยดีเดย์กูไม่ได้เกิด
You have been wearing me.
เออเออคือ
บ้านแตกหมดแล้วไอ้เหี้ย ล่างล่างล่าง ล่าง เอา
กระท่อมนรกแตกแล้ว
ว้าว
กันก่อนดิกูลองไป
กูมา
มีปลดหนูกูปะมีปลดหนูปะใครมีปลดหนูไม่มีไอ้เหี้ย
แก๊งนรกตีป้อมชาวสวรรค์แตกแล้ว
เฮ้ยกลางเว้ย ป้อมกลางเว้ยเดี๋ยวนะ
ไอ้เหี้ยกู
วาร์ปกูขายทิ้งแล้วเหี้ยหมดประโยชน์เหี้ยหรือเป้ากูหายหมดแล้ว
Righteous fury finds the unjust swiftly. Undoubtedly.
เดี๋ยวมัน
I am ready. Prepare yourself. Undoubtedly.
โหเรียนตีไอ้เหี้ย
With fervor.
มึงยังไม่พอใช่ไหมเฮียบิงเกอร์เรียนตีเลย
It appears I will get some practice today.
อะไรมาได้กระดานฟ้าแล้ว
I will succeed.
อ๋อเดี๋ยวไม่เอากระดานฟ้าออกสกิลด้วยที่
With fervor.
ไปเฮตามกูแล้ว
อยากตามไม่มีอันตีไม่เอา
เออ ล่างก็ได้เฮ็ดเฮ็ด
I will. Show me the
เข้าทำไมวะไอ้เหี้ย
กูโดนปลดอาวุธ
I will succeed.
โอ้ไม่น่ารอดหรอกน่าจะแหก
กระท่อมนรกแตกแล้ว
จริง
ดีนะไม่มีเอาต้นไม้มาด้วย
I am ready.
โอ้ยแรงจังวะ
คิดจะปลดอาวุธอีกแล้ว
ต้องโดนหมด เอาดิเอาดิเข้าดิ
เงียบ เงียบหมด
ทัพสวรรค์ทลายป้อมนรกแตกแล้ว ผมเต้นสองดอก
โอ้ย
โอ้ยนึกว่าเล่นกับคนที่ไหนได้เล่นกับ
ไปสามแล้วเหรอ
เองโดนตีอยู่
เออดีก็ดิ
ปลดอาวุธวะ
เฮ้ยเริ่มมาแล้วเว้ยพอมีหวังนิดหน่อยลางๆไอ้
ข้าล้างโคตร
เดี๋ยวบ้านแตกหมด
เดี๋ยวมันเกิดมารอบนี้หมดแน่นอนบ้านนี่
With fervor. None shall
เชี่ยปลดอาวุธออกโนไฟเบส
เออบ้าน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 
แยกล่าง
บ้านแหก แล้วไอ้
I am ready.
ล่างแยกล่างแยกล่างแยกล่าง
Show me the way. None shall I am ready.
อยู่แล้ว เจ้าเวทได้เอาได้สามขั้นใช่ไหม
อืม
โอเคไฟออก เรียนตีแม่ง อืมออก
Show me the way.
ไม่เอา เรียนตีดีกว่า
I am ready.
อืมออกจากเกาะมาทำไมเหี้ยแม่งพิการ
เล่นไหมเล่นไหม
ไม่ไม่อันตีสามสิบวิ
โอ้ไม่ได้ละไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นะไม่ได้นะ ไอ้เหี้ยแม่งมีปลดอาวุธกูไอ้สัส
I am ready.
ก็ออกงูมันเฮ้ยมึงออกคอนตันใหญ่เลยเหรอวะมึงออกกันอื่นก่อน
With fervor.
ตันเล็กก็พอมั้ง มาแล้วมาอีกชุดหนึ่งแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
Has been released.
กูมาเอง
เอาออกมา ไอ้ไพโลเจอคีปเร็วอย่างนี้
With fervor.
มันกดกันเวทแล้วมันจะขึ้นแล้ว ต้องเข้าแล้วอ่ะไม่งั้นบาแหลกแตกแน่ เอาไอ้ผีปอบก่อน
Nobody likes
กระท่อมนรกแตกแล้ว
Mm.
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
จะได้มันก็ดันเรื่อยๆ
โอ้ไม่รู้จัก
Nobody likes
กูยังลูก
Mm.
ดันเรื่อยๆ
Dreams.
อะไรโดนด้วย
เอาที่ผีอะ กดน้อยหน่อย
Mm.
เอาหาย
Sweet dreams.
เนี่ยมันเกิดมามันก็ดันอีกมันก็แตกอีก <laughs> หมดหนทางแล้วอ่ะไอ้เหี้ย ต้องดัน ถ้าจบต้องจบทางเดียว
ไปบ้านไปบ้าน
ถ้ากูไม่มีอันตีก็คือสู้ไม่ได้อะ
ต้องสวนไปเลย
เลือกจริงซะหน่อย
รู้จะหลาน
ไม่น่าเข้ามาเลย
Nobody likes Mm.
ได้ ได้
You have been wearing
แหมมันจะหอมฉุย ไอ้กากเอ้ย
เนี่ย ต้องออยอย่างเงี้ยโอ้โหรอเทปบ้านเราแพ้เลย
แก๊งนรกตีป้อมช่องสวรรค์แตกแล้ว
เดินอ้อมอะไรกัน
เอาเป็นลูกน้อง ปลดเราอีกเครียดเนี่ย สองร้อยบาทไอ้สัส
อยู่บ้านกู
อืม
ปลดไอ้
พวกพี่เดโดนปลดอาวุธห้าตัวแน่เลย
เออกูแน่นอนแหละปรวุธห้าตัวแน่นอน
ปลดหมดกูเยอะ
แต่ว่ามันไม่น่ามั้งมันน่าจะออกแทงมาแล้วก็มายืนตีบ้านอย่างเดียวดูไอ้นั่นออกฮาร์ดแล้ว มันจะยืนใส่บ้านอย่างเดียวเลยต้องเก็บมันตีไว้ แล้วมันมีกันเวทใหญ่ด้วยไง ต้องรอกันเวทใหญ่บน แม่มเอ้ย
เราต้องเราต้องออสวนเปิดบ้านก่อน
ต้องออก่อนมันขึ้นบ้านอ่ะ
เออต้องออกเลย
เอ้ยต้องต้องออสู้แล้ววะ ถ้ามันขึ้นงี้บ้านแตกแน่นอน
เออต้องรอสู้ ใช่ใช่
อย่าให้มันขึ้นบ้านได้อะถ้าขึ้นบ้านมันบ้านแตกหมดอะ
I am ready.
Undoubtedly. With fervor.
แล้วของ
ของของของ
เดี๋ยวยัง
ของของหรือเปล่า
ปักข้องตายแล้ว
เอาปะมาดิมาดิมาดิ
เอาดิเปิดดิ กูจะรอเข้า
Mm,
เฮียลิงพุ่งมาแล้วกู
เปิดเข้าไปก็ปลดอาวุธกูดิ ปลดโน้กูได้ปะล่ะ
ไม่มีของปลด
รอในเลยรอในเลย
ไหนเยอะ
ไหนก็แพ้
เฮ้ยบอดี้บล็อกกันดีกันไหมวะ
มันกดกันเวทใหญ่แล้วนะ เดี๋ยวกูเปิดให้มันเกิดกันมันเปิดกันเวทใหญ่แล้ว
เปิดดิเปิดดิ
รอก่อนรอก่อน อ๋อเนี่ยจอ
Nobody likes a
ค้าง
แล้วโหลด
พี่บอกตรงๆที่มันทางของพี่
โหดปะล่ะ
พีพีพี
แบบเนี้ยกูจะแทงให้มิดเลยเด็กไปน้องกำลังขึ้น
บอก พี่บ้าหรือเปล่า
โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
กระท่อมนรกแตกแล้ว
กูนึกว่ามันตายแล้ว
แก๊งนรกตีป้อมเขาสวรรค์แตกแล้ว สองดอก
ป๊อกกิ้ง
โดนเฮีย
โถ่เอ้ยนึกว่าเล่นกับคนที่ไหนได้เล่นกับหมู
เคลื่อนที่อยู่ไหนวะ กูหารองเท้าไม่เจอ เออ บนบนเลย
ไอ้ อันนี้กูจะกำลังมา
บนบนได้ไหม
แหลกทำไมวะ
ตีหมดแล้วเนี่ยถ้ามันขึ้นบ้านก็จบ
ล็อกนี้สกิลเลยเอา
ออกแล้ว เอาแม่งออกมาอีกไอ้เหี้ย
นั่นแหละนั่นแหละ
You want trouble, you found it. With fervor.
แต่บ้านแหลกเราก็แตก
อย่าดีกว่าไอ้น้อง
ปล่อยมาอีกแล้วเหลือบนเลยทีนี้
แป๊บนะแป๊บนะ กูมีกูมีอันนี้ละ
รอดไหมล่ะ
แก้เปิดอาวุธมีละ
เฮ้ยเสียบีบี
ไม่เอาจริงบ้านหายแม่ง <laughs> แม่งหายหมดเลยแต่เรียนตีกูเหลือนาทีนึงอะ
เออเก็บไว้ก่อน
แต่มันปล่อยกลางว่ะมันไม่ปล่อยบนว่ะ รอรอนะเรียนตีมีนาทีนึง
เออ กันบนเลยนะรอบนี้คือแบบคือแบบสวนท่าแล้วสวนเลยนะ
สวนบนอะ ป้อมบนมันเคลียร์หมดแล้ว
นั่นแหละสวนบนสวนจบแม่งเลยไอ้เหี้ยไม่สนใจแล้ว
เคลียร์เคลียร์กลางนี่เคลียร์เคลียร์กลาง
ไอ้เกียร์ไอ้เกียร์
ของ
Ability is not
จะยิงก็ไม่ยิงเลย
ไปบนไปบนไป
มันกดกันเวทแล้วว่าต้องรอกันเวทมันออกหมดก่อน
กูเองไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเนี่ย
กันเวทสอง
พ่อมึง
Dream.
ไม่ได้มีอันตีเลยเฮ้ย
เหี้ยไม่มีแบ็คไม่มีแบ็คอีก
เฮียบานหายหมดแล้ว
กระท่อมนรกแตกแล้ว กระท่อมนรกแตกแล้ว
Nobody.
Serial killer. Double tap.
Mm.
Hat trick. Payback.
โดน
Sweet dream.
Ultimate warrior. Quad kill.
โอ้โห ไอพวกตีนั่นมากหัวคุย
โถ่เอ้ยนึกว่าเล่นกับคนที่ไหนได้เล่นกับหมู
บ้านกูหมดเลย
สิ่งก่อสร้างของพวกเองโดนตีอยู
แล้วไม่ยิงใส่ไหน
เนี่ยมันไม่น่าเอามาสุขิบัติไง
่
น่าจะเอาตัวอื่นมา
แต่กูไม่แหลกไหนสัส
เฮ้ยยอมแพ้
ร้อยบ้านกู
เออมา
ทัพสวรรค์ทลายป้อมนรกแตกแล้ว สิ่งก่อสร้างของพวกเองโดนตีอยู่
ยังจะปล่อยออกมาอีกเนาะ
ทัพสวรรค์ทลายป้อมนรกแตก
ที่เกิดมาไม่ได้ทำอะไรหรอกแค่ตัวกด แยกล่างเรียบร้อย
โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
ไปไหน
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่กูเจอกูเกิดมากูเกิดมา เกิดมาแล้วทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลยเกิดมา
ไอ้เหี้ยขาดร้อยเดียวซื้อเสื้อแต่ได้
Nobody
โอ้ย
a very
รับมันรับมันรับมัน
Mm. Thanks.
เฮ้ยผีตอม
Me.
แม่งเอ้ย
Legendary onslaught. Double tap.
ไอ้พวกกันบ้านเว้ย